เอกลักษณ์บำรุงครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ
ชื่อหนุ่มครับ
ชื่อสวนสิงห์ทองจันทร์ครับ อ่าชื่อเล่นชื่อเอี้ยงครับ มาจากนาสารครับ
ชื่อปริญญาพิบูลครับ ชื่อเกมครับ มาจากเขานิพันธ์ครับ หน้าถ้ำปลา
สวัสดีครับ ชื่อวรพงษ์ ชวนพิชัย ชื่อเล่นชื่อนิวครับ มาจากบ้านโพชัยครับ
สวัสดีค่ะ มาจากนาเขลียง
ก็ได้ความรู้เทคนิคทักษะขั้นตอนการตัดอย่างถูกต้องนะครับ โดยที่ อ่า ไม่ต้องไปลำดับเหตุการณ์ลำดับขั้นตอนอะไรเองนะครับ เพราะว่ามันก็ผิดวิธีได้มาเรียนก็ได้ทราบขั้นตอนที่แท้จริงนะครับ ก็สามารถนำไป ประกอบได้อย่างถูกต้องครับ ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ก็คิดว่าทุกคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเต็มเหมือนจะทุกคนนะครับ ก็ฝีมือก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนต่อยอดให้ดีกว่าเดิมไปอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนผมก็ได้ไป เปิดร้านทำร้านอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านคนใหม่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเสร็จยังไงก็จะพาทุกคนไปเยี่ยมไปเที่ยวนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
คิดว่าสามารถไปต่อยอดได้ครับ เพราะว่าได้วิชาความรู้จากอาจารย์เยอะพอสมควรครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ให้วิชา และก็เทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการตัดผมผู้ชาย และก็ผู้หญิง แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ ทำให้ได้เจอสังคมใหม่ๆ มิตรภาพดีๆ เอ่อสุดท้ายนี้ก็ ฝากติดตาม ร้านผมด้วยนะครับ อาจจะอาจจะ อาจจะมีในเร็วๆนี้หรือว่าอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ฝากฝากติดตามด้วยครับ
ก็ได้ความรู้เยอะครับในระยะเวลาสองเดือนนี้ ก็สามผมก็สามารถ พาไปเป็น เอ่อ ดูแลครอบครัวได้ครับผม ก็ฝากถึงเพื่อนๆ พยายามให้เต็มที่แล้วก็ เปิดร้าน ให้ดีทำมันให้ดีก็แล้วกันครับผม ครับ
ก็ได้เทคนิคต่างๆครับ ที่ยังไม่เคย ได้สัมผัสเคยได้ลอง ก็ได้เทคนิค ต่างๆ ที่ยังไม่ได้สัมผัสเคยได้ลอง อาจารย์ก็สอนทุก วิธีถ้วน ก็ได้รู้ ว่าตรงนี้ทำยังไงอะไรยังไง แล้วก็ฝากถึง รุ่นที่เจ็ดทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ก็ได้กาดทุกคน ไม่มีคนไหนที่ว่าอ่อนข้อให้กัน ครับ ไม่มีชื่อร้านทีแต่มีร้านแล้ว ก็มาตัดกันได้ครับ ลองฝีมือช่างเกม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นกันเอง และได้รู้จัก ในหลายๆมุมของเพื่อนๆด้วยครับ ส่วนร้านผมก็ฝากไว้ว่า ผมตัดอยู่ที่แถวตลาดน้ำครับ ถ้าว่ามีโอกาสก็จะ อาจจะได้ไปเปิด ร้านที่แถวบ้านโคกกระแชงครับ
ได้ อาชีพจากอาจารย์ความรู้ วิธีการตัดผม แล้วก็ได้ รู้จักพี่ๆ เพื่อนๆทุกคน ฝากร้านตัวเองอยู่ที่นางเขลียง จากสี่แยกนางเขลียงก็ไม่ไกล ก็มีแผนว่าจะเปิดเร็วๆนี้ แล้วก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็ จบไปก็เปิดร้านขอให้กิจการ การตัดผม รุ่งเรือง
ผมอาจารย์หนุ่ม smoothclash นะครับ ก็ต้องขอบคุณศิษย์ smoothclash รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ที่ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง วันสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่ง สอง เดือนนะครับ ที่ทุกคนได้มาเรียนรู้เรื่องทรงผมกัน ก็อาจารย์ ขอบคุณมากนะครับ ที่ ทุกคนตั้งใจเรียนกันนะครับ และก็ หวังว่าวิชาที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดไป หวังว่าทุกคนคงจะ เอาไป ประกอบอาชีพได้จริง แล้วก็หาเลี้ยงครอบครัว ได้จริงนะครับ เอ่อ อยากจะขอบคุณ ทุกคนจากใจอีกครั้งหนึ่ง ก็ทั้งหมดนี้ที่เราอยู่กันด้วยกันสองเดือนนะครับ สองเดือนที่อยู่ ด้วยกันมาเรียนรู้ด้วยกันมา ก็ เป็นมากกว่า การเรียนรู้นะครับ ที่อยู่ ในห้องเรียน หรือว่าออกมาทำกิจกรรมข้างนอกกัน ก็ วิชานะครับที่ทุกคนได้ไปก็ เอาไป ทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ และก็ ขอบคุณมากที่ ให้ smoothclash สถานที่แห่งนี้ ได้เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพช่างตัดผมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ อาจารย์ก็ขอให้ทั้งหกคน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตั้งไว้ นะครับ ขอให้โชคดีนะครับทุกคน Love you.
เบื้องหลัง ไม่มีครับ
สวัสดีครับ
เล่นกับนั่งนี้
เออผลอะไร
สวัสดีครับ เอ่อจัดจัด
ครับข้างหลังก็มุมสนุกมุมไม่เครียดก็เยอะนะครับ อยากติดตามอยากอะไรก็มาศึกษามาเรียนกันได้นะครับ รับรองไม่เครียดนะครับ ไม่เครียด
ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อย แต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อย คอยบอกตัวเองไม่